สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันมาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้มากินยำผักคันจองค่ะนี่ค่ะ ทอดผักคันจองกรอบๆแล้วก็มายำใส่หมูสับ แซ่บๆเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ กินยำอย่างเดียวค่ะ คิดอยากกินยำไม่ได้กินข้าวค่ะ มาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
สวัสดีครับสำเร็จตุลากันครับผม มาแล้วครับเมนูภูมิพันธ์วันนี้ยำอย่างเดียวครับพี่น้อง มีแต่ตับครับไม่มีข้าวกินยำอย่างเดียวเพราะอากาศมันร้อน
ยำผักคัน
อากาศมันร้อนก็เลยอยากจะ อยากจะกินยำ ภูมิพันธ์ก็เลยจัดให้
อร่อยค่ะ
ยำอะไรนะหมูสับใส่ผักกันจอง เมนูภูมิพันธ์ที่ตื่นตาตื่นใจครับ
<laughs>
<laughs> มาครับพี่น้องมาแซ่บๆอืม
อร่อยค่ะ
รสชาติโอเคครับ ผ่าน
<laughs> คุณฤทธิ์เป็นคนตรวจสอบรสชาติอาหารให้คุมพันธ์ ยำผักคันจองนะคะ สุดเด็ดช่องคุมพันตุลากันค่ะ ขั้นตอนวิธีการก็คือล้างผักคันจองล้างดอกผักคันจองให้สะอาด แต่ไม่ต้องให้สะเด็ดน้ำนะคะแล้วก็ไปชุบแป้งทอดกรอบทอด ทอดให้กรอบแล้วก็ทำน้ำยำ น้ำยำก็จะมีหมูสับ นะหมูหมูสับวันนี้หมูสับสี่ขีด ลวนหมูสับให้สุกนะคะแล้วก็น้ำมะนาว วันนี้ก็ใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำมะนาว สี่ช้อนโต๊ะน้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวสี่ช้อนโต๊ะน้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะแล้วก็ น้ำตาลทราย สี่ช้อนโต๊ะหรือถ้าใครลักษณะจะทำแบบ สามสามสามก็ได้สองสองสองก็ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณอาหารเราว่ามากหรือน้อย นะคะ ถ้าใส่สามก็ใส่เท่ากันหมดเลยน้ำปลาสามทัพพีเอ้ยน้ำปลาสามช้อนโต๊ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะน้ำมะนาวสามช้อนโต๊ะแล้วก็ น้ำตาลทราย สามช้อนโต๊ะ อร่อยกลมกล่อม จะใช้สูตร ตักผักคันจองพอดีคำแล้วก็ตักน้ำราดก็ได้ค่ะ แบบไหนก็ได้แต่วันนี้คมพันธ์ก็ คลุกเลยค่ะ อร่อย หิวน้ำค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ร้อนมากเลยค่ะวันเนี้ยเนาะคุณลีนะอากาศร้อนมากเลยค่ะ ฮ้อนฮ้อนเด้อค่ะพี่น้อง เหงื่อออกเต็ม โดยเฉพาะอยู่หน้าเตา จะร้อนมากเลยค่ะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพค่ะผักคันจองทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ ผักคันจองทอดกรอบน้ำจิ้มสามรสยำผักคันจอง ผัดผักคันจอง แกงส้มผักคันจอง แล้วก็จะมีเมนูลาบผักคันจองค่ะ เดี๋ยวคุณพันจะทำลาบผักคันจอง ลาบผักคันจองก็ น่าจะอร่อยเหมือนกัน มาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คุณพันกินลูกโดดไม่ไหวเผ็ด อืม อืม อร่อยค่ะ อิ่มอร่อย วันนี้มะม่วง ไม่ได้มาเป็นมะม่วงสุกนะคะ สามารถหยิบ จับกินแบบนี้ได้เลยค่ะ มะม่วงลักษณะบักม่วงเฮิมค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ ยังไม่สุกนะคะ ออกอมเปรี้ยว แซ่บค่ะ อร่อยค่ะ คุณฤทธิ์ค่ะ ใช้ส้อมไหมอ่ะ ถ้าจะใช้ส้อมใช้ส้อมคุณฤทธิ์เลย แซ่บค่ะพี่น้องมาเนี่ย บักม่วงเฮิม แบบเนี้ยค่ะเฮิมเฮิม
หวานอมเปรี้ยว
อืม จะไม่เละ มาเด้อค่ะพี่น้องกินบักม่วงน้ำกัน น้องแมวนอนมีความสุขทุกตัวค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ก็ครูพันธ์ก็ได้มาพบ กับ เอฟ ซี ช่วงรับประทานอาหาร ช่วงกินข้าวแล้วก็ช่วงไหน ช่วงวิ่ง แล้วก็ตักบาตรหน้าบ้านค่ะ ได้เจอ เอฟ ซี พบปะเจอกัน คุณฤทธิ์ถ้าของเปรี้ยวๆเขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าของหวานเนี่ย ละลายในปากเลยลืดเลยลืดเลยค่ะ แต่ถ้ามีเปรี้ยวด้วยเขาจะสะดุดแบบนี้แหละ เขาจะกินของเปรี้ยวไม่ค่อยได้
เปรี้ยวไม่สู้หวานสู้ตายประมาณนั้น <laughs> ก็แค่นี้ครับมื้อ มื้อเที่ยงครับ กิน ยำ ไม่ได้ทานข้าวจะทานแต่ ยำ
ท้องจะได้เบาๆนะ
ครับเวลาไปวิ่งก็จะได้เบาๆตัวหน่อย
ไม่ใช่เบาตัวหรือเป็นลมก็ไม่รู้นะ
<laughs>
ต้องรอดูตอนไปวิ่งว่าจะจะเบาตัวหรือจะเป็นลม ไม่อยากกินอะไรมากค่ะ เอฟ ซี ค่ะกินพออยู่ได้เพราะว่า อายุเยอะ แล้วก็อ้วนค่ะ ต้องควบคุมน้ำหนักด้วย กินแต่พอดีที่ร่างกายเผาผลาญไปใช้ให้เกิดประโยชน์หมด กินหลายกับบอดีค่ะพี่น้อง อ้วนอืดปืดอาดปาด ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กุมารรักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ